สวัสดีวัยรุ่น เย็ดเป็ด เย็ดไก่ โอ้ <coughs> เจ็บคอ อึ้งเล่นทำไมเนี่ยไฟ มา10ด่านเหมือนเดิมไอ้10คนไม่ใช่10ด่านเฮ้ยเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเออ เห็นผู้หญิงวะ เห็นผู้หญิงแล้วมันอยากกระตืบ อยากกระตืบโอ้ยมีค้อนด้วยมึง จะหนักจะเต็มมารอบนี้ อย่าใกล้กู เอ้าเอ้าเฮีย โอ้โหแม่ง เอ้าเดี๋ยวเอาค้อนค้อนเดี๋ยวกูเอาค้อนไอสัตว์พ่อมึงตาย เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูตื้อเอากูเดี๋ยว ไอสัตว์เอาค้อนกูไปอีกแล้วไปหานี่เอา อีดีอีดอก กูจะฆ่ามึงอีดอก กระตืบเอา ไอสัตว์กระทืบผู้หญิงมึงทุเรศนี่ ยังมีหน้าพูดอีก ค้อนให้กูมงเดงมงเดง ไว้มึง เอาให้ตายวันนี้เอาให้ตาย ไม่ตายไม่หยุด เออสวยสวยเฮียอะไรไม่ลงสักคน อย่าจับกู อย่าจับกู เอาทำอะไรวะ ทำอะไรเนี่ยกูอยู่ไหน อ้าว เดี๋ยวนะกูอยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูอยู่ไหนจริงๆนะกูอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้า อะไรวะกูยิงตัวละเฮ้ยว่ากูอยู่นี่เหี้ย อะไรวะไอ้เหี้ยแม่งไม่เห็นจริงอะ เบื่อแล้วไอ้เหี้ยแม่งเป็นแล้วอาการหนักอะ ต้องมาหาหมอแล้วกูช่วงนี้ จ้องจอโดนก็เป็นอย่างนี้แหละเออทำเหี้ยอะไรเออ วันนี้น้องชายเดี๋ยวพี่ไปส่ง โคราช ทำเหี้ยอะไร มึง ไปกับเพื่อนเลย โอ้ย โดดขึ้นแล้วก็ซับกระบาลโอ้ยไอสัตว์โดนกูด้วย เอื้อ พ่องตาย โอ้ย นี่ทำเหี้ยอะไรล่ะเย็ดเป็ดเย็ดไก่ เออ เออ มึง ลุกดิไอ้เหี้ยแม่งนอนอยู่เร็วลุกเร็ว กูจะฟาดเอ้านี่ เอ้ยเอ้า แม่งกูเล่นคอนเลยนะมึงจับมึงแก้กูได้ยังไงไอ้ RKO โอ้ย IO ก็มาว่ะ อย่าจับกันมันไม่ดีอย่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ RKO เย้เอ้ย ไอ้ท่าเล่นละ นอนหมด มานี่ เอ้าทำไมไม่กดอุ้ยไม่รู้ละไม่กดละ เอ้ยเอ้าแม่งรุมกู นี่ อย่าล็อกกูดิ ไอ้สัตว์อย่าล็อกกู มันไม่นุก ย่า โอ้โหย พร้อมกันเสียงเรียมนาม เออ อะไรนักหนาวะ ไอ้เหี้ยแม่ง มึงตี เอ้ย เดี๋ยว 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 มึงตีใครก็ได้นะ ให้มันถือจังหวะหน่อย นี่กระโดดแดน พอแล้ว พอแล้ว คลิปมันยาวแล้ว ลง เอ้า มึงจับท่านี้ทำเหี้ยอะไรเรา โอ้ย มึงไม่ต้องมารักกูไอ้เหี้ย ปล่อย ไอ้สัตว์ มึงมารักกูทำไมตอนนี้วะ ต่อยมันนี่ไอ้เหี้ยแม่งยืนดื้อ โอ้ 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 สัตว์เอ้ย พ่อมึงตาย เอ้า กดผิดท่าอีก เอ้ย เอ้า อะไรนักหนาวะ ไอ้เขียวแม่ง ไอ้เหี้ยเป็ดเย็ดไก่ ไอ้เหี้ย มึงไปไกลๆ ตัวสุดท้ายเรามานี่ดิ มานี่ดิ ไม่ยอมไปว่ะ นี่ไม่ยอมมาว่ะ เออ มึงยืนจ้องหน้าเหรอไอ้สัตว์ เอ้า ไอ้เหี้ยสลัดด้วย มึงดิ นี่สลัดเลยไอ้สัตว์ เข่าพญาไฟ ผลักลูกสิง นอนเลย กระตุ้นด้วยตีน กระตุ้นด้วยตีนเป็นไงล่ะ ลุกดิ เออ ไม่ลุกว่ะ เอ้า ไอ้สัตว์จับกูอีก เอ้า กูแพ้อีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย อุ้ย กูเอามึงลงนะ ไม่ใช่มึงเอากูลง ไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะ พ่อมึงตาย ข่อย เฮ้ย เฮ้ย ถือมัน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับผม